สัปดาห์นี้เมื่อ 49 ปีก่อนค่ะ ผู้คนทั่วโลกนะคะ ก็ต้องช็อกแล้วก็ตะลึงค่ะ กับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของดาราสาวชื่อดังในยุคนั้น นั่นก็คือมาริลีน มอนโร ไปติดตามเรื่องนี้ได้ในช่วงเหลียวหลังแลหน้าค่ะ
5 สิงหาคม 1962 หรือสัปดาห์นี้เมื่อ 49 ปีก่อน นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดัง มาริลีน มอนโร วัย 36 ปี ถูกพบเป็นศพอยู่บนเตียงที่บ้านพัก ในย่านเบรนท์วูด เมืองลอสแองเจลิสของเธอเอง หลังเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากแม่บ้านในช่วงเช้าวันนั้นว่า ไม่สามารถปลุกเจ้าของบ้านให้ตื่นได้ แพทย์2คนที่ถูกส่งมาที่บ้าน ต้องทุบประตูจึงจะเข้าไปยังห้องนอนของดาราสาวได้ หลังไม่สามารถเปิดประตูได้ และพวกเขาก็พบร่างมอนโรที่หมดลมหายใจ นอนเปลือยกายอยู่บนเตียง โดยมีขวดยานอนหลับเนมบิวทันเปล่าตกอยู่ข้างกาย ซึ่งหากดูจากสภาพแวดล้อม หลายฝ่ายสรุปว่าเธอน่าจะฆ่าตัวตาย 2 เดือนก่อนเสียชีวิต เธอถูกปลดจากการร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Something Has Got to Give เพราะไม่ยอมมาเข้าฉากหลายครั้ง แต่ในวันที่ 1 สิงหาคม มีการเรียกเธอกลับมารับบทตามเดิม แต่สุดท้ายแล้วภาพยนตร์ก็ถ่ายไม่จบเมื่อมอนโรเสียชีวิต ไม่กี่เดือนก่อนที่จะเสียชีวิต มอนโรกลับไปฟื้นความสัมพันธ์กับโจ ดิมาจิโอ นักเบสบอลชื่อดัง อดีตสามีคนที่2 โดยทั้งคู่มีแผนจะกลับมาแต่งงานกันอีกครั้ง ในวันที่ 8 สิงหาคม 1962 เรื่องนี้ทำให้ตลอด 20 ปี นับตั้งแต่การเสียชีวิต ดิมาจิโอส่งดอกไม้มาประดับหลุมศพของมอนโรทุกสัปดาห์ เรื่องความรักครั้งใหม่และอื่นๆ ทำให้เกิดข่าวลือเกี่ยวกับสาเหตุที่แท้จริงในการเสียชีวิตของดาราสาว หลายคนมองว่าเป็นไปได้ยากที่เธอจะฆ่าตัวตาย บางก็บอกว่าเธออาจจะเผลอกินยานอนหลับมากเกินไป และบางคนก็บอกว่าเธออาจจะถูกฆาตกรรม มาริลีน มอนโรมีชื่อจริงว่านอร์มาจีน มอนเทนสัน เธอเกิดเมื่อปี 1926 ที่ลอสแองเจลิส แม่ของเธอมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท เธอจึงต้องใช้ชีวิตวัยเด็กอยู่ตามหน่วยงานรัฐบาลที่ดูแลเด็กที่พ่อแม่มีปัญหา ปี 1942 เธอแต่งงานครั้งแรกกับหนุ่มข้างบ้าน แต่ชีวิตก็เกิดพลิกผันเมื่อช่างภาพคนหนึ่งมองเห็นความโดดเด่นของเธอ จึงชักนำเข้าสู่วงการบันเทิง จนมีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์ และเธอก็ตัดสินใจหย่าจากสามีคนแรก และเปลี่ยนชื่อมาเป็นมาริลีน เธอร่วมแสดงภาพยนตร์ 30 เรื่อง และเคยได้รางวัลลูกโลกทองคำในฐานะดารานำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ตลก Some Like It Hot สำหรับชีวิตรักนั้น เธอสมรสครั้งที่ 3 อาร์เธอร์ มิลเลอร์ นักเขียนบทละครชื่อดัง แต่ชีวิตคู่ทั้ง 3 ครั้งต่างก็ล้มเหลวในเวลาอันรวดเร็ว นอกจากนั้นก็ยังมีการลือกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างเธอกับประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีด้วย